มาพบกับรถใหญ่ยักษ์มหึมาเลยนะคะ บรรทุกของก็ได้ วิ่งงานก็ได้นะคะ พร้อมบุกพร้อมลุยนะคะ ขึ้นเขาลงน้ำได้เลยนะคะสองคันนี้เลยนะคะ NISSAN NAVARA เอ็ม พี สามร้อยนะคะ สีขาวก็โดนใจ สีดำก็สวยใครเลือกเอาเลยจ้า มาพบกับคันนี้เลยนะคะ NISSAN NAVARA เอ็ม พี สามร้อยนะคะ ตัว King Cab สองจุดห้า ตัว E ค่ะ ปี สองพันสิบแปด เลยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะผ่อนอยู่ที่ แปดพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ได้ขับฟรี สอง เดือน ซันออโต้ช่วยจ่าย สิบ เดือน เดือนละ สองพัน บาท เหลือผ่อนเพียง หกพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ผ่อนเพียงแค่ แปดสิบสี่ งวดนะคะ แถมคันนี้ยังได้ล้อใหม่ยางใหม่อีกนะจ๊ะ มาพบกับคันนี้เลยนะคะ เป็น NISSAN NAVARA ตัว King Cab นะคะ สองจุดห้า ตัว อี แอล นะคะ เป็นตัว Caliber นะคะ Sport Tech นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ มาพร้อมความสวย ความโดดเด่นเลยนะคะ แถมยังได้โปรยางใหม่ด้วย ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย
หกสิบเอ็ดบาท
คันนี้ยังได้ขับฟรี สอง เดือน ซันออโต้ช่วยจ่าย ค่างวดให้เดือนละ สองพัน บาท สิบ เดือนไปเลยค่ะ คุณลูกค้า จะเหลือผ่อนต่อเดือนเพียง เจ็ดพันเจ็ดร้อย
หกสิบเอ็ดบาท
เท่านั้น ผ่อนเพียง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเท่านั้นค่ะ ใครอยากได้กระบะยกสูงตัวเตี้ยมีให้เลือกหลายรูปแบบนะคะ ถ้าใครสนใจสองคันนี้นะคะ และอยากดูภายในนะคะ คลิปต่อไปเราจะมาดูภายในกันจ้า คิดจะออกรถสักคันคิดถึงซันออโต้ คัดรถสวยประกันซ่อม พร้อมขับต้องที่ซันออโต้เลย